สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดทางโน้นพ่อเน็ตก็ปูกระเบื้องด้านหน้านะคะเนาะ แอดไนท์ก็ปูด้านหลัง มีอะไรไหมหรือเปล่า ผิวอะไรอ่ะ ใครซื้อให้อะ ซื้อที่ไหน งานลอยกระทงเหรอ โอ้ ด้วยไปหมดเล็กน้อยเล็กน้อยนะเนาะ
มาปูกระเบื้องกันต่อท่านผู้ชม
ทางโน้นพ่อนิด
โอ้ย
เดี๋ยวต้องปูจากตรงนี้ไปนะท่าน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันตัวนี้เนี่ยมันต้องเสมอกับระดับตรงโน้นก่อน เออ เอาจากตรงนี้ไปก่อน
ตา นี่ไง แผ่นเล็กๆ นะ
เนี่ยปูตรงนี้ก่อนนะท่าน มันจะได้เสมอกันเข้าไปโน่นเลย เออ
อันอิดหาในแผ่นคือนะ
นะ
ตัวไหนอ่ะ อิดแผ่นปูน อิดแผ่นปูนบ้านถึงก้อนโลกไหน เอาดวงแบงซิด เออ ห้องที่ห้องอันที่ต้องปูกระเบื้อง
กิโลออด
ดงให้ห้องเบกนอกดี
เดี๋ยวปูมีประไว้
โอ้ย ใจมันเตอสิกล่องดอก ปูนอย่างน้อยบาทชอบนี่นะ
โอ้
มันได้หนักหน้า เจิงติรานสุพรรณีในกระบึงกระเบืองอะไรไปยังโกดังกี่เด้อ
โอ้ เยอะเลย
เปิดเถอะ โพนสวรรค์ โพนสะดาก
เนี่ยโพนสะดาก
ปัวประอุลอเนี่ย
เหมาะประไปอ่ะ เพิ่มกว่าบาท
ทางกันเกินเลขไว้นะ เอาตัวมันตะโรมไปเลื่อนเรื่อง อันนี้เลยลูก หาดูอายดูปัวมือกินเลยดิ ดูปะตะสิ
ก็แต่สมองจะเจอนะ สงสัยอะลึก
มือสงสัยปันรก ปลาโล ลุง
โรงงานนี่มันว่า
แดดออกแล้ว คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ